ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนหักว่าหัวใจเกษตรครับผม ขาสำหรับคลิปนี้ครับ ชมบรรยากาศเลยครับหลังจาก ฝนตกติดต่อกันครับนี่ผมก็เลยไปหาเจียวหญ้ามาครับ ไปเจียวหญ้ามาจาก คันแท่ครับคันแท่ที่ทำหน้าแหละครับ นี่ครับเอามาลงไว้นี่ครับ ตัดไม้กินนะครับ ติดต่อกันเบิดมือครับน้ำท่วมแปลงหญ้าครับ ระบายออกมาได้ครับน้ำมันยั่งกันครับ น้ำยั่งกันดึงกันไว้ครับ ปล่อยกับว่าไหลออกครับ ก็เลยไปตัดหญ้า คันแท่หน้าครับใส่ถุงปุ๋ยไม้พนกินแบบนี้แหละครับนี่ เอาไม้พนกินก้อนครับ เพิ่งได้กินหญ้าครับ หาหญ้าหญ้าแทบสิบ่มีเลยครับ เพราะว่าน้ำท่วมแปลงหญ้าเทโกราผมครับ นี่ครับคือเจอหนักแล้วครับ ระบายน้ำออกบ่ได้ครับฝนตกติดต่อกันหลายมือครับ ฟางใส่กับกินประมาณนี้แหละครับ นี่ครับเพิ่งได้กินหญ้านะครับนะครับว่าเพิ่งได้กินหญ้า ผมก็ไปธุระน้ำครับไปธุระน้ำก็ ไปหาหญ้ากันแท่หน้ามาครับ ได้สองถุงปุ๋ย น้ำท่วมไปเบิดครับ บ่สามารถจะลงไปตัดหญ้าได้ครับหญ้า เพ่งกุลาผมปลูกไว้สิบกว่าไร่แล้วครับเจอปัญหานักน้ำท่วมมาเคลื่อนกับตกแห้งครับ ระบายน้ำออกบ่ได้มัน มันดึงครับน้ำมันยั่งกันแล้ว ปล่อยก็ออกบ่ได้ครับ ต้องรอให้มันแห้ง ครับต้องรอให้มันแห้งอย่างเดียวครับนี่ ก็เลยมาเก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องเฮานะครับตามภาษาคนหักว่าหัวใจเกษตรครับ พายุเข้ามาติดต่อกันนะครับหลายอำเภอหลายจังหวัดที่ผมได้ เบิ่งข่าวดูข่าวเจอกันครับผมก็มาเจอครับตัวเจ้าของเองครับคือแปลงหญ้าครับ ว่าสามารถลงไป ตัดหญ้าไม่ว่ากินได้ก็เลยไป หาเจียวครับไปเจียว ตามคันคู่นะครับตามคันคู่หน้าที่ทำหน้าแหละครับ ไปหาไว้เพื่อได้กินนะครับ ช่วงเช้าผมก็ลงฟางไปก่อนครับสองก้อน นี่ครับเพิ่งได้กินเลยครับนี่ <laughs> โอ้ยมันตาเลียตวนครับว่าไม่ได้กินหญ้า นี่ครับว่าไม่ได้กินหญ้าครู หน้ากับหลาน นี่ครับควักนี่ครับไม่ได้กินโอ้ย ตัดหญ้ามา เจอปัญหานะครับนี่แหละ ขนาดว่าผมมีแปลงหญ้าสิบกว่าไร่เลยครับผมยังลงไปตัดบ่ได้ครับน้ำมันเต็มครับ น้ำมันเต็มก็เลยล่อให้น้ำแห้งน้ำบกนะครับ นี่ครับตัดใส่ถุงปุ๋ยมาแบบนี้แหละครับ ได้สองถุงสามถุงนะครับใหญ่กันอยู่ นะครับ กินอยู่แบบนี้เลยครับนี่ เอาพ่ออยู่ได้ครับ รอเวลาคือให้น้ำลดลงบกลงเองครับ มันปล่อยบ่ตกครับมันถ้าว่าเปียงเปียงน้ำบ่ตกครับปล่อยน้ำบ่ได้ครับมันมันยั่งกันแล้วครับ ครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้แต่ความสุขความเจริญนะครับความเจ็บใจได้ความไข่ก็จะได้มี บุญกุศลน้ำตุ่มน้ำสู้ตุบาทยางครับท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมน้ำนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ